ขอให้ปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเนอะปีที่ผ่านมามีอะไรดีก็เก็บไว้มีอะไรไม่ดีก็ให้มันผ่านไปนะครับทุกคนมาขอฝากกลอนนี้ไว้นะครับผมกลอน16บทสำหรับ ท้ายปีนี้นะครับ วันนี้นั้นเป็นวันท้ายปลายปีนี้ เป็นวันที่มีพวกเราอยู่ด้วยกัน ไม่กี่ยามข้ามปีใหม่ให้สุขสันต์ เมื่อพ้นวันนี้ผ่านไปในไม่นาน ในปีนี้มีสิ่งดีก็มากมาย สิ่งร้ายๆก็ไม่หายคลายผ่อนผัน เหตุการณ์ผ่านนานมากมายหลายอย่างนั้น บางอย่างสั้นบางอย่างนานผ่านพ้นไป โควิดนั้นยังไม่คลายแถมกลายพันธุ์ การป้องกันนั้นนำวัคซีนมาใช้ โอมิครอนยังระบาดระลอกใหม่ วัคซีนไหนก็ไม่อาจกันได้ทัน คงต้องหมั่นใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือใช้แอลกอฮอล์อย่างแข็งขัน ระยะห่างข้างเว้นไว้คงต้องหมั่น รอสถานการณ์นั้นมันคลี่คลาย เศรษฐกิจยังไม่ดีมีปัญหา ร้านหายหน้างานหายซาหายากไซ รายรับหายรายจ่ายเพิ่มเติมขึ้นไป ไหนว่าไทยชนะไงใครชนะ งานรื่นเริงเป็นอันต้องพักก่อนนะ งานอวมงคลน่ะไม่ลดละ งานศพเพิ่มงานเดิมวนจนท้อละ เราก็ยังไม่ชนะสู้ต่อไป ร่างรัฐธรรมนูญประชาชน ที่ผู้คนต่างต้องการให้แก้ไข ผ่านระบบของประชาธิปไตย ส่งไปให้พิจารณามติ ฝ่ายเสนอเธอส่งสารไปอย่างไร ฝ่ายรับไว้เขาไม่เข้าใจด้วยซ้ำลงมติออกมาให้ตกไปพลัน ช่างน่าขันทำไมกัน น่าแปลกใจ อีกเหตุการณ์ในบรรดาฆราวาส น่าประหลาดที่พระสงฆ์คงต้องสึก ใช้ธรรมะสอนใจให้สำนึก กลับต้องศึกกับมารร้ายฝ่ายโจมตี ธรรมสอนใจเข้าถึงในหมู่วัยรุ่น สนุกพร้อมกับสอนคุณบุญโทษไว้ กลับมีปัญหาวงการสงฆ์ภายใน จนทุกข์ใจออกมาไฟฟาดเตะปาก ความยุติธรรมนั้นช่างน่าสลด โทษนั้นลดกับคนที่มีอำนาจ โทษเพิ่มกับคนต่อต้านอย่างไม่ขาด น่าประหลาดแต่ก็ชินชากันไป การชุมนุมยังคงมีการต่อต้าน รัฐบาลก็ยังคงอยู่ต่อไป ยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ภายใน แต่ไม่ทำให้เดินไปทางที่ดี ผมอ่านผิดอัน ในปีหน้าหวังว่าจะมีสิ่งใหม่ โอกาสใหม่ อนาคตใหม่ ใดต้องมา จะผ่านไปได้ด้วยดีในปีหน้า และจะพาพวกเรานั้นให้ก้าวไกล พิษโควิดแม้จะไม่หยุดระบาด แต่ไม่ขาดวัคซีนมารับไว้ เราจะเข้มแข็งแกร่งฝ่า ผ่ามันไป อะไรอะไรจะกลับมาทางที่ควร เรื่องดีๆมีเข้ามาตลอดกาล เรื่องร้ายผ่านอันตรธานผ่านหายไป มีสิ่งดีที่เข้ามาให้เก็บไว้ คงต่อไปในอนาคตทั้งการ คิดสิ่งไหนใดที่ดีมีสำเร็จ มีครบเสร็จทั้งเงินทองสุขภาพ อุบัติเหตุอาเพศล้วนสิโรราบ ผมขอกราบสวัสดีปีใหม่เอ่ย สวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเนอะสิ่งใดที่ดีขอให้มีเข้ามาสิ่งใดร้ายๆก็ให้ผ่านพ้นไปหรือผ่านไปได้ด้วยดี มีความก้าวหน้ามีความเจริญมีความแฮปปี้ทั้งในด้านเงินทองด้านอนาคตทั้งในด้านความรักทั้งในด้าน ปัจจัยภายรอบสภาพแวดล้อมสาธารณูปโภคทุกอย่างเลยครอบครัวเพื่อนเลยฝูงอะไรต่างๆขอให้ มีสิ่งที่ดีเข้ามาในปีหน้าครับผมและปีนี้ขอสิ่งที่ดีแล้วขอให้คงต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับสาธุครับเย้